ก็จะมาสอนวิธีการใช้งานตัวระบบ เบิกจ่ายพัสดุหรือว่าคุรุภัณฑ์หรือเบิกจ่ายอะไรก็ได้นะที่มีการขอเบิกจ่ายแล้วก็มีผู้อนุมัตินะครับ คราวนี้ก็เป็นหน้าล็อกอินนะครับ หน้าแรกก็เป็นหน้าล็อกอินเลยก็เข้าสู่ระบบก่อน ก็ลองกรอกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดนะครับ เดี๋ยวออกจากระบบก่อนปึ๊บ ลองกรอกไปมั่วๆครับ มันก็บอกว่าไม่ถูกต้อง โอเคนะครับ รหัสผ่านก็ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม เข้ามาระบบครับ ก็จะมีหน้าแดชบอร์ดก่อนนะครับ ว่ามีผู้ใช้งานกี่คน มีกี่หน่วยงาน มี สินค้าเท่าไหร่ หน่วยนับเท่าไหร่ การเบิกจ่ายที่เราอนุมัติเท่าไหร่ อนุมัติแล้วเท่าไหร่ แล้วก็ไม่อนุมัติเท่าไหร่ แล้วก็ยกเลิกไปอีกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดสรุปนะครับ ต่อมานะครับเป็นผู้ใช้งานนะครับ อ่า ผู้ใช้งานเนี่ยก็ อ่า กดเพิ่มนะครับ มีเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเลือกรูปนะครับ เลือกรูปภาพ ใส่รหัสพนักงาน ใส่ชื่อ อีเมล ไลน์ เบอร์โทรนะครับ เลือกหน่วยงานนะครับ อ่า เราสามารถเพิ่มหน่วยงานได้จากตรงนี้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองเลือกหน่วยงานให้ดูแล้วกัน อ่า กดเพิ่ม รหัสหน่วยงานนะครับ อ่า ชื่อหน่วยงานก็อาจจะเป็น เอ่อ เป็น store แล้วกัน อ่า store นะครับ กดบันทึกเข้าไป ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมา ผู้ใช้งานนะครับ กดเพิ่มผู้ใช้งาน เห็นไหมครับ ก็จะมี store ขึ้นมา แบบนี้นะครับ ส่วนตัวหน้าแดชบอร์ดผู้ใช้งานเองเนี่ย ก็สามารถเลือกบทบาทได้ครับ เป็นผู้ดูแลผู้ใช้งาน หรือเจ้าเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ นี่ครับ ก็ จะมีให้เลือกตรงนี้ครับ บทบาท เจ้าหน้าที่พัสดุก็จะมีหน้าที่สามารถอนุมัติการเบิกจ่ายได้นะครับ พูดง่ายๆ ผู้ดูแลก็คือแอดมินนี่แหละ ดูแลทั้งหมดเลย ต่อไปผู้ใช้งานก็ใช้งานธรรมดานะครับ อันนี้ก็ ให้ดูตัวที่เป็นโมดูลของผู้ใช้งานนะครับ คราวนี้เราลองเพิ่มผู้ใช้งานดูนะครับ ใส่รูปลงไป นะครับ ใส่รูปลงไป รหัสพนักงาน สมมติว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันนะครับ ผมกรอกเอาง่ายๆก่อน อีเมล ไลน์ เบอร์โทรไม่ใส่แล้วกันนะครับ อันนี้อาจจะเป็นพนักงานธรรมดานะครับ สถานะใช้งานกับมีไม่ใช้งานนะครับ ต่อไปก็ใส่ username เข้าระบบครับ ก็ใส่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วกันง่ายๆ นะครับ กดบันทึกครับ อ๋อ ลืมไปต้องป้อนที่อยู่อีเมลด้วย ใส่ไปมั่วๆก่อนก็ได้ครับ หนึ่ง เอส หนึ่ง ดอท คอม เดี๋ยวใส่ครบเลยดีกว่านะครับ จะได้ มีปัญหา โอเค ใส่ครบไปเลยนะครับ ต่อมาก็มาใส่ผู้อนุมัตินะครับ อ่า ผู้อนุมัติ เห็นไหมครับ ก็ได้ขึ้นมาเห็นไหมครับ หนึ่งอันนะครับ เป็นผู้ใช้งานต่อไปเป็นผู้อนุมัตินะครับ เพิ่ม ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ศูนย์ศูนย์สอง เป็นสโตร์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็มาที่สินค้าวัตถุดิบนะครับ มาที่หน่วยนับก่อน มาเพิ่มหน่วยนับก่อน หน่วยนับเป็น ลังแล้วกันนะครับ อ่า เป็นกล่อง แล้วก็เป็นแท่งนะครับ ก็แอดได้ปกติครับ จะแอดอะไรก็แอดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาเลือกสินค้าวัตถุดิบนะครับ ก็กดเพิ่มนะครับ ก็ใส่รูปภาพไปครับ อ่า ใส่รูปภาพสินค้าไป อาจจะเป็น อาร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เป็นดินสอ สอง บี นะครับ จำนวน สองร้อย หน่วยนับก็เป็นแท่งนะครับ หมายเหตุก็แล้วแต่นะครับ อ่า ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็มีการปรับสต็อก อ่า ได้นะครับ รับเข้ารับออกใจออกนะครับ มีประวัตินะครับ ในการรับเข้าเป็นแดชบอร์ดนะครับ พูดง่าย เป็นล็อกนะครับ ต่อไปก็เป็นการอนุมัติเบิกจ่ายนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เดี๋ยวลองมาเบิกจ่ายนะครับ ออกจากระบบใส่ username ธรรมดาครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็เข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ก็มีขึ้นมา ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็จะเห็นแดชบอร์ดของทั่วไปครับ เห็นเป็นเรื่องปกติ เสร็จแล้วก็มีสินค้าวัตถุดิบก็จะเห็นแค่นี้ เห็นไหมครับ เห็นแค่นี้ ต่อไปก็มาขอเบิกดินสอนะครับ ก็มาดูแสดงได้นะครับ แสดงดู แต่ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ แสดงได้เฉย เสร็จแล้วก็ขอเบิกดินสอ สอง บี นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดเห็นไหมครับ แต่ขอเบิกต้องเบิกตรงนี้นะครับ จำนวนที่เบิกต้องน้อยกว่าจำนวนที่เหลือนะครับ มีสองร้อยเบิกสองร้อยห้าสิบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เบิกไปห้าสิบครับ ขอเบิก อันนี้ก็จบแล้วครับ user ขอเบิกนะครับ ก็มีประวัติเข้ามานะครับ ขอเบิกดินสอ สอง บี ห้าสิบ แท่งนะครับ รออนุมัติ สามารถยกเลิกได้นะครับ ต่อมาก็เข้า username ของผู้อนุมัตินะครับ store ปึ๊บเข้ามา store ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เข้ามาดู มาจัดการนะครับ เพราะว่า store เป็นเจ้าของ store ก็ต้องสร้าง username ให้คนใช้ถูกไหมครับ ก็สามารถทำงานได้เหมือนแอดมินนั่นแหละ ต่อมาก็มาดูประวัติการเบิกจ่ายนะครับ ก็จะเห็นรออนุมัติเห็นไหมครับ ก็มาที่ขั้นตอนที่หนึ่งครับ step ที่หนึ่ง การเบิกจ่ายที่รออนุมัติ เห็นไหมดินสอ สอง บี ครับ รออนุมัติ ก็คลิกเข้ามาครับว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติแค่นั้นเองนะครับ ก็สูอนุมัติไป มันก็จะไปอยู่ที่อนุมัติแล้ว เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ไปที่สินค้าวัตถุดิบนะครับ ดินสอ สอง บี นะครับ กดแสดง เห็นไหมครับ จำนวนทั้งหมด จำนวนที่เบิกไป ห้าสิบ เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ นี่ก็เป็นการเบิกจ่ายนะครับ การอนุมัตินะครับ ถ้าไม่อนุมัติก็อยู่แถวๆนี้ครับ ตรงนี้ อันไหนที่ยกเลิกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จบเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ